มาสอุ้งข่ายวิโ้อ์ประเทศอาลัยรุนักกันในวันที่12ตุลาคมปีคศ1สองเมื่อได้เฮาเข้ามากันแสียงก็ไปลองจึมลุกขึ้นใต้ปานสิบปานป่วนมาอันเฮาหาหันเมื่อวันที่1ดป่าหิวสร้างแทีงก่อสิก,ก่อหนันอนไรหลู่เนื้อเลือดเมื่อ m u กอง m c ลึก e ิดผู้เขียนเข d x x... แผ่นดินแม่เมืองใดต,ตีเงาจริงร o l s i ต o s ......Av... do l,S мужous........ Am.... Am.... ิการลู p ส e งอ n i t e l y a che....... O' l Mat share.., am о า Maj Science...., wag pel, a a d e s ก o m า N'am a a' reality...., alabar Cos t

ของเสียก็ถึงได้ขอบ,อบขอบหกสิบเจ็ดปีอันเฮีดกว่าเขาาลยหันป่าเห้วช่างเคียงบอกในเตะเรยกว่ามีคนลุมนามีคนโดยถึงเอาจอมบิวกว่าปักดอกลับคึ้เข,ข้มจีใจไว้คืองามผู้หัดตึกหัดฐานอันดูเหนืดด่อยๆแตาชื่อัก วันมึงเจอได้อันนี้ก็เป็นลองอยู่ปีนออะไหลลุมลาโดยถึงเหน,นีนน่ยนเขาเป็น,น,ก,นก้นหนึ่งต่อสู้ดึิดโเกียร์ชีไว้ก้อนขอห้ามก้อนขอห้าลองหน่อยากันเพียงค่ำหนึ่งวิกะก็เสก่อทั้งหนึ่งเชิดนาตีปุ่นพอนดูเก่าเต็มทนมุนเมื่อห้าขา้าขาดลอยแต่เรื่อามิดอง ิีอืดว่าภายเข้าค้าลูกซุม้มตายว่าก็คือเมื่อขายางลูกพื้นป่าเหียวสางแคีงเปี่ยนนี้เดยกเลี้ยงเมือ่องกูก็เลยหันวิง่งกับพ่อมาด้วยกันที่เงาอุ่นวันให้ป่าดีเมืสอสูงสุดได้คุม้มสื่อหารก็เรง่องมหันป่าเหียวสางแคีงผู้หัดหันหัดดิก มีดแดแเ้วเผอหันพอ่อเนี่ยไปมีถาทาเม,มื่อขยำไต่อดไตติดตตกันเช็ดหีก็เดิดติดตายโคเขียวยื่ดังโก้กานก็สองพายสองป้าก็มีดอกตายเหมือนกันปานเจ้าบางังผ้าอ่อนหูนั่นไล่ลูกไล่สุ่มกาเฮ ทุลีเหีป่าเฮี้ซางเขีง,อง,อของเอาไว้เมื่อลึทุ่งของเสียวขึ้นที่เขาก็ปออีนนี้วนนนเมียทางเสียงหลายพื้นอ,อันดีพิอึดกะวัน้ั้หน่าว่มีเขาปีนอ,เองเขาบาหันลูกใจเขาพึือพ่อนสอนการปีนกอ่นอทหารเสียหัดดึกฮัดตาย รู้เลิหรู้เลิศดาเจือจัดวันมึงเจือเขาคือเขาหนาเฮินเขาก็มีผู้หันหันอะ้ปล่อยเหวสร้างแคีงมีไว้ศักดิ์ศรีรักฐานวันดี้านให้อาม,าามออานดีเงาเงินของเสียวก็คือได้ดีเฮ็ดต่างกันอะนนี้รอยได้เลี้ยงเขหาหัน่ะเป็นรองดีอยู่ปีน้อตั้งไหนเขาจะได้ เลี้ยวกลุ่มมุนิตี้ว่าฮัดปิ๊กเกียดเคี้เพียงนี้วันเมืออเฮ้าขา่าเมื่อยามวันเมืองสุลูกเปลี่ยนไปเมื่อเมืองไปนั่นผู้เขียนเต็มกว่า,ลาหลายหลายที่เพระับูบาคีมีมาหนำหนักไต้เนี่นเยเคี้ยวใช่ก็หน้าหลังมังต่ไดอยู่รอดอยู่ได้ถึงมาวันไ,ไี้อย่าไปรืมเจอเขา Ở đây, dự đi sẽ phải để hẳn với dân ạ Quan hệ của nhà phải lưu hiếp và hiểu sang khen có sẽ có hẳn Tiếp tục tìm tài Tìm tài mới lấy mặt cong trong điểm Quy cả hậu lụa cũng la không cũng không thế này, dân là lãi tài mà chả lưu Chỉ là khí tập sức, khí văn mưu, khí kèm đi đơ, khí ra đời, mà không ạ ต่ดสู้มาในหกสิบเจ็ดปีเดี๋ยวหนุ่มก็บอกถ้าสิบเอ็ดปานหนุ่มซื้อหานเจ้าหน่อยเสียดาวันโออะไรตดอสู้มากอะอันลุกพื้นมากอะมันถึงไหมเวลาพวกมาด้วยไป่าสร้างเทียงแก่เหลี่ยตีเป็นปานเจ้า,าสิกก่อ่อนโอ้ยปอดีก็เอาขึ้นเดี๋ยวเมือปานเจ้าน่อยเจ้าก,กวนจึง แล้จ้าคุณสาเขามาเพาะอะไรเจร้อยลูกหนึ่งในกเดิมโปเยื่ยอนทางนานผู้หัดตายผู้หัดฐานคุณอาไตมันมีหนังไหมกุ้ยกระเจี๊ยกะดีเนี่ยตีเลยว่าเปลี่ยนน้นจีเจตีเลยว่าของเสียพิ้นดิงได้ก็มีหลองด้วยถึงหันถึงวันลูกพื้นน่นเนี่ยแทงล็อกแทงปึงหนึ่งคารบิดอัลาหัวไว้ว่า เป็นการเฮียนกูจ้าหลงปุนดาผูฮัตถังเพราะเปมือนคนเมืองนตายจะเ,เหงือลีเสียงกรรมหลายเหลือโกอย่าเขาดีกว่าที่ย้องจะได้ให้โกโสูสุดามีแน่เฮีนซ้อมปันหวยกูสูเฮีนกูนโกโนกจ้าปันเวลาซึ่งน่เนี่ยดีอิงเอาวันลุกขึ้นอันเท่าไราต่อสู้มาจ้องกันเอาวันนั้นเป็นที่ดังจะเฮีนกูจ้าหลงปันหนึ่งปีนึ่งปอก มันเป็นน่นยังปีนอ่นอะไรหันลองคืบหน้าหลายเนี้ยอยู่ในของสีเอาขึ้นไในใด้เอาอาไรเปลี่ยนปืนกันทิ้งกันห้าลองเอาของุ้นฟูหัดหานห้าไปเฮียวส,สกกวาาร้างเขร่งก็สิบก็หันเขาวาลุ่มลาหลกด้วยถึงเตรียมปืนเหนีย่ยปืนเอาไว้ ลองใจก็ติก,กันซื้อนั่งเองีอยู่หลายจึงหลายลองเขาหักซื้อใจเนี่ยหลุดด้วยซื้อใจเมื่อพี่้องขาดหักลูกหักหลานในกทิ้งกันด้วยกันส่งเขาห้องเย็นไม่มีจไม่มีเนี่ยไม่ได้หูซึ่งเขาก็ลุกตีปอมีคนเมืองเสียแหลกหอดถึงมาด่าลูกพึ่นอุ่อนพิเหนมืองไห้อันแล้วดีเขาหลุดลาวารีอันเลิวดี เป็นกวนดูเดยบเลี้ยงเลยลูฮักหลักมันลบปีที่นั้นกูก็อดเดือดหันคืนหน้ามาหลายเจอหลายเมียวอยู่ใต้เนี่ยอเมซสิงเป็นไรนะมิสิ่งเป็นโะอ้ยย้อยนขึ้นมาปันเจ้าข้าเฮาข่าที่เดือดหันมามอมเมซึ่งเพราะอเมซึ่งในบนกองกู วัยสิคุณนักเลงตอกขึ้นเปลี่ยนขึ้นขอ,องช้างมาอีปางหลงเครื่อมนันเขาถึงลายมันเอาควงเอาการขึนมาได้เมื่ไใดในขนงังสิบปีอันว่าป้องนอนีมันก่านผัดออกไปตรง,งาไมา่เหลนอะ้ยเวลาเจ้าาพสัมพันธ์ว่าเออเขาได้หนูยิบก่อนหนูยิบกันหนูมีซึกว่าสิบปีเ้อ,องคอยู่ว่าเคยมือขึ้นเอมามันให้ Long đây mất đất nữa. Puẩn mát sip bia bia. Những chưa ăn thoáng nói 51 ta. sư ta. Bidong nội Bidong ta. Thoáng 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 เสียแรงเขาถื่อนต่อสู่ลูกพื้นติโดโตมาเนี่เฮียงมานี่ยป้อนมิซึได้เขาจะหันว่ามั่นอ่องเพื่อนโก้กมีก็มีเห็นเผิ่งเพิติดเผิ่งเลึกเผิ่งเเฮ็ดสังติเฮาก็มันง่ายเออนี่ในพร,รังสิปีนั่นเฮาในมิลองซื้ออยู่สิแล้วลูกพื้นนะ,นะเ,นเนี่ยเขาบอกเจ็ดเนี่ยเฮาอยู่ยางมันนั่นลีกินเกล็ดปังุโควิกะ ถึงมาเียปีเนี่บก็บาฮาสิบเปียนปานหุ่มซื้อหาเนี่ยลูกพื้นออก็ไมาก็ไม่เลยนซึ้งแม่นมีไม่เลตีเลยมีเออเจ้าใจหลวงว่าหันไปที้จ่นถึงวันเมื่อใดอันพวกเขียวพอ้ไรจับซิ้อเขาาอันดวงลืมแดเอากผงุนเงาไหลลูกพื้นนั่นก็อีเงาปานเจ้าน่อยมาอันดซูมาอันตึกมา หอมกะลิหอมอกะลิเป๊กะลิเป๊กะลิเมืองก้อนเขาลิมเม,มืองก้นอนเขากะลิีผู้หัดหานลานคนเมืองไทยเนี่ยอันหลูนเนื่องเรืองเสดขังตุกขามียบขังติดมาลเดชเฮาบ่ป่าเหี่ยว้างแข้งกิบว่าอันได้ของมาทางลาอันจะว่าเฮาได้ซุ่มสลีดดาตามาขอ้อมูอดีป๋อมาเออสุ่นเนี่ยตายนำไม่หน่อซุ่มนำไม่หน่อมั่นจะเจริญ เหมือนว่าเข้าปันจังเขาเข้าหยู่ยำเขานับถีเขาเขาฮัดดิกฮัดตายฮัดเกดขีวันเมืองเลยเพียนดินเพื่อนเอากลุ่มมุนกันดีเนยวนลอยเขาก็เฮ็ดอ่ะกก้าเขาก็เฮ็ดเมืองยางเฮ็ดเมืองขังเฮ็ดความเสียเพาเิได้อาย์เฮ็ดเกวยกาบ้านมือได้เขาก็หยิมยาบ้าปารีมือสูงสดได้บึืสอดในอลรสี่ีก็เปะเฮ็ดอยิ่กุ้ย ที então, ่เห็ดลอยนะทีก๋วยเห็ดที่ลอยจีลอยล่างฮะลองไปเหยวช้างแขีงก็ซื้อกหันอะไรดูเนื้อดูเลือดกว่าซึ่งในเอ้ลีเหี้ยล่ะย้อนเขาซึ่งในเนี่ยหัตตึกฮัตตายหัตดูเลือดปันเพียรินเนี่ยเขารู้สองหัตฮะเออก้อนหัตนั่นแหละดูเหี้ยปะอันนี้เป็นแนาหนีพี่น้องหั้าไหน สุดที่นั้นเมื่อดังไผ่ไม่ลองไรใจกันเลยขึ้นติ้ดอกกันเยาวก์กว่ามาเห็นปางปวยยุยงลองลุกขึ้นมาบางขึ้นขึ้นติ้อดอกกันแล้วหนังคือได้เป็นผ่าวรักข้าวหุงไรน,นั่นดีนันก็ค้นมือถูกดีได้เป็นเฮียงอีแผ่นหนงสองผ่ายสองต้มอ่านเจอว่าลูกว่ากว่างมาหลา menang ปิ뢰ขอตามก้าเปลี่ยนซื่อมันแท้พอเป็นการกูซื่อกูลองแล้วมันเยี่ยวดีหล่องนี้ไปหล่องไห้ได้ไห้กูบ่มันก็เย็นเลยบางก็เย็นเลยโคลายไห้กูผิวไห้กึกอ่ะจำบ้านเฮามันอยู่อีหล่องนี้ไปหัวหล่องนี้สิได้อุไปเลยไปแล้วล่ะ พราะเรานีใช่ไหมอุกันไนมันอุบกันไหรเขาเหมืนจะคือเลียวกันเปี่ยนนินเดียวกันป้อมเดียวกันคนไปหนักการมาก็รับว่าลองคิดติกันไหนเพราะด้วยผนดิดแต่หึงนู้นได้มัน,น,น,นี่ดีกว่ากกนหนูพราพอหนูนั่นเองบอกข้อที่สองได้ท่านเรามัดเทเห็นจะจฮะ เมื่อเราปฏิัสุนทได้ก็จะได้พุ่งปีน้องผิดกันเนี่ยเข้หาหลดทวบกันเกริดกันอะไรสูญยากที่ดิ่อาศัยเทสันนกติเยอะอาศัยเอาขึ้นเมืองอจะโคเขียวว่าเอาขึ้นเมืองตรงไหนเพราะอะไรอันปองตัวนห,อมมนอนหอ้องมาได้ในกอดวเือเขามือขึ้นเะเอามาเลยเอาเมื่อเลยอันไหนเหมอนห้องว่าซึบเปิดกันผู้หัดฐาหนหาการเตียมเลี้ยง๋ยวขึ้นเมือง ตันมีโคเขียวเจดเจี่ยโคลายเจียเนี่ยําโลเปลเลเื่อนนเ้มันอุกันแหละผวางใช่ใครเหมันเป็นการพฤติกันข้าวยาวขาวหงแล,เ,ล,งงงลเป็นคามร้อง้อมหมเน้อจันืจอจ่าเท้าลบเป็นเฮียงอีบอะนะปีนองเขาววันให้อันกวนดจเขาข่าลเจ ก็มันก็มีคนไล่อันไหนดีมันเป็นมีออกหลี่หายหายมาสักกันเวก้าเขาลองนี้มันอุกันกันหนาหรือใต้เขาคานั่นพอะเดี๋ยวได้ติดกันเดี่ยมได้ยื้กันไปแล้หาลองพ่อมโผลเนืเจนชื่อจ่าเฉลี่ยวุกันจ่อยกันเหสาหะกองก่อนการเขาเนี่ยก็จะไล่มหาศิลดศา เขาแก่เมื่อเขียนเมื่อให้ก่เปลี่ยนเขามีกองเม่มีกองเขามีเล่าเม่มีเลี่าอะไรจำผู้ดีเย่าค่ะพี่น้องนะับอำเภดีเย่าด่างพายต่างว่าตัดสิ่งใดก็บอกว่าหลัวเอาขึ้นเปลี่ยนอินได้อะไรอะไรเพราะยังอ่านไปทีเดียวเลยมันขึ้นอุบัตไรกันอะไรทหารถึงส่วนตัวนะย้อนเป็นลูกหลานูเจ้าอะไรเป็นไตโก้นใครหันจรืงอะไรเป็นเฮียงอีบันเขาจะ ย่างนี้ว่าหูเปล่าลงของเสียวคือตได้เลยหูเป่าปังพักตีกินตีนอนตีกว่าตีหลาตีเ็ียอย่าเนี้ว่าเขาจะดีวุ่นถึงอย่างสิลองเผี่ยนดินเมื่อไนนังยืมได้ยังไงหนังยือเพียนอินเ่าได้ยัมตกเป็นเพี่ยงดินอันดุนือ้นจอมเจ็บเจ็ดถือเลยใครเว่ากัน ลองอยิบยเข้าคนมึงไปเส้นนะ่ยิบยาาเจ้าบางผ้าก็มีดังขาจะเสีวนถิงยิบาายาบาเจบสิบก็อเอาแผ่นยีนวันมึงบิดีนะเด้รื่องสุดสองปีนอ่พยาธิภาวาแ่งกำเดืเขาหันมาตื้นดิกัไล่เว้ยย้อนซึ่ใจหนักกันยื่ยอง,ง,ยองอันเปดีเดียวกันโเป็นาบ่งอีปันปีน้องเขาว่าลองให้

คุกเขียไลย่ติดวันเท่ากว่าทังาอออนวันอะนมึงอยู่วงการคุกเขีวมออยู่มองกินอย่าบิโสอย่าบินูหมีดอกจังปอจังควนอยู่ปัจันอย่าไกว่านี้คุกเขีวและคนปันแหงคุกเขีวมาจากหันพิษกัน ลองี่มันห้เปไนใจหนันกนเฮาลู่หักกันเฮียงอีเออันลีนีมันเสด็จปัญเฮียงกันกว่าตบมือเป็นกันกว่าคนลงเหตุการณ์นวันนั้นเทาไปอยูมยามาเปิดเดมเหตุการณ์ของกา,งป,นนะาปินเนี่อยเต็มป้าเฮ้าลงคุยลงรวยเข้าปากเข้าถึ่นยิ่ยามาเขาเจอริมิผิวเมียงนนไรยัง,ยงไม่ ตาเพียงยินเข้าอยู่เนี่ยเข้าอยู่ย้ำเี่อหนอะไรก็มาสร้างแางเกียบเรืงตัวไตใครดีนกันมันจะการทข่าว,วุ้เป็นการทัสสา,างกว้างกวาง่ากว่ากูเจ็กูหองมีหลงค้นหนาอยู่กว้การไต่การซึกการเข้าแหล,ล่งองเอาลายลุกพื้นขนาดหกสิบเปีอันถี่มายามเดียวปีนอนทาไหร่ไนเน่ปรับลาดหนึ่งตรงตัดเอ็ลยยินจ้งกูก็ได้เข้าาปัญหาเหมอือสมุ่ั